ในวันนี้หมีน้อยอยากเล่า อยากให้คุณลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าวันนี้คุณหลับตาแล้วนึกถึงนักเรียนญี่ปุ่น ภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวคุณคืออะไร เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีดำ คอสูง กระดุมทอง เรียงตรง แข็งทื่อ เด็กผู้หญิงใส่ชุดกะลาสี ผูกโบ หน้าเรียบร้อย ยืนเข้าแถวตรงเป๊ะ ไม่เถียง ไม่เฮฮาเกินเหตุ ภาพพวกนี้ไม่ได้เกิดจากแฟชั่น และไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความน่ารักตั้งแต่แรก แต่มันคือเศษซากของยุคสงครามที่ยังมีชีวิตอยู่ในห้องเรียนของญี่ปุ่นจนถึงวันนี้ ก่อนจะมีชุดนักเรียน ญี่ปุ่นไม่เคยคิดว่าต้องให้เด็กแต่งเหมือนกัน ในสังคมดั้งเดิม เด็กคือเด็ก ลูกชาวนาใส่อีกแบบ ลูกซามูไรใส่อีกแบบ ไม่มีใครคิดว่าการใส่เหมือนกันจะทำให้คนดีขึ้น จนกระทั่งโลกภายนอกบุกเข้ามา กลางศตวรรษที่ 19 ญี่ปุ่นเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ แต่คือเรือดำของชาติตะวันตก อาวุธทันสมัย ปืนใหญ่ เหล็กกล้า ที่ทำให้ญี่ปุ่นรู้ตัวทันทีว่า ถ้าไม่เปลี่ยน ประเทศนี้จะถูกกลืนกิน รัฐบาลเมจิที่ขึ้นมาหลังจากนั้น ไม่ได้คิดแค่จะพัฒนาเศรษฐกิจ แต่คิดไกลกว่านั้น เขาต้องการสร้างคนแบบใหม่ คนที่เชื่อฟัง อดทน เสียสละ และพร้อมตายเพื่อชาติ และสถานที่ที่เหมาะที่สุดในการสร้างคนแบบนี้ ไม่ใช่ค่ายทหาร แต่คือโรงเรียน โรงเรียนในยุคเมจิไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเด็ก แต่มันคือเครื่องจักร เครื่องจักรที่มีหน้าที่ผลิตพลเมืองแบบเดียวกันออกมาให้มากที่สุด สิ่งแรกที่รัฐเข้าใจคือ ถ้าคุณอยากให้คนคิดเหมือนกัน คุณต้องทำให้เขาดูเหมือนกันก่อน นั่นคือจุดเริ่มต้นของเครื่องแบบ สำหรับเด็กผู้ชาย รัฐเลือกต้นแบบที่แข็งแรงที่สุดในโลกตอนนั้น กองทัพรัสเซีย ไม่ใช่เพราะมันสวย แต่เพราะมันน่ากลัว เสื้อคอสูงที่บังคับให้คุณเชิดหน้า กระดุมที่ต้องติดครบ สีดำที่ไม่เปิดโอกาสให้คุณแสดงตัวตน ทั้งหมดนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเด็ก แต่มันออกแบบมาเพื่อฝึก เด็กผู้ชายญี่ปุ่นถูกสอนตั้งแต่ยังไม่โตว่า ร่างกายของคุณไม่ใช่ของคุณ มันเป็นของชาติ การใส่ชุดนักเรียนคือการซ้อมเป็นทหาร การเข้าแถวคือการซ้อมเชื่อฟัง การโดนลงโทษคือการซ้อมอดทน คำว่านักเรียนกับทหารในยุคนั้นแทบไม่ต่างกันเลย ส่วนเด็กผู้หญิง รัฐก็มีโจทย์อีกแบบ ญี่ปุ่นต้องการผู้หญิงที่เข้มแข็งพอจะเลี้ยงลูกทหาร มีระเบียบพอจะดูแลครอบครัว แต่ไม่แข็งกร้าวจนท้าทายอำนาจชาย ชุดกะลาสีจึงถูกเลือกเพราะมันมาจากกองทัพเรืออังกฤษ ซึ่งสื่อถึงความทันสมัย วินัย และจักรวรรดิ แต่ในขณะเดียวกัน มันยังดูอ่อนโยน ไม่คุกคาม ไม่อันตราย ผู้หญิงญี่ปุ่นถูกสอนให้รับใช้ชาติไม่ใช่ในสนามรบ แต่ในบ้าน ชุดนักเรียนจึงกลายเป็นภาษาเงียบที่บอกเด็กทุกคนว่า คุณเกิดมาเพื่อบทบาทอะไร ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ภาพนักเรียนญี่ปุ่นเดินเข้าโรงเรียนแทบไม่ต่างจากทหารเดินเข้าค่ายเลย พวกเขาร้องเพลงชาติ โค้งให้ธง เรียนวิชาศีลธรรมที่สอนให้ยอมตายเพื่อจักรพรรดิ ชุดนักเรียนไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่มันคือเครื่องเตือนใจทุกวันว่า คุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถาม แล้วสงครามก็จบลง ญี่ปุ่นแพ้ เมืองพัง อุดมการณ์พัง กองทัพถูกยุบ แนวคิดชาตินิยมถูกกดลง ทุกอย่างควรจะหายไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่หายไป คือชุดนักเรียน ไม่มีใครเผามันทิ้ง ไม่มีใครสั่งห้าม เพราะมันกลายเป็นของคุ้นเคย และที่สำคัญ มันไม่ได้ดูอันตรายอีกต่อไป จากเครื่องมือรัฐ มันค่อยๆ ถูกแปรรูปเป็นความทรงจำของวัยเรียน เด็กเริ่มหัวเราะในชุดที่เคยฝึกวินัย เริ่มสารภาพรักในชุดที่เคยใช้ควบคุม เริ่มตั้งคำถามกับครูในเครื่องแบบเดียวกันที่สั่งให้เงียบ อนิเมะ มังงะ และหนัง หยิบชุดนักเรียนมาใช้ไม่ใช่เพื่อเชิดชูรัฐ แต่เพื่อเล่าเรื่องความอึดอัด ตัวละครที่คลายกระดุม พับแขนเสื้อ ใส่ผิดระเบียบ คือเด็กที่กำลังบอกว่า ฉันไม่ใช่เครื่องจักร และนั่นคือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุด ชุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ทุกคนเหมือนกัน กลับกลายเป็นเวทีให้คนแสดงความแตกต่าง ทุกวันนี้ชุดนักเรียนญี่ปุ่นยังคงหน้าตาเหมือนทหาร ไม่ใช่เพราะญี่ปุ่นอยากกลับไปสู่สงคราม แต่เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหายไปไหน มันแค่เปลี่ยนบทบาทจากคำสั่งเป็นความทรงจำ จากการบังคับเป็นสัญลักษณ์ และทุกครั้งที่คุณเห็นนักเรียนญี่ปุ่นเดินผ่าน คุณไม่ได้เห็นแค่เด็ก แต่คุณกำลังเห็นเงาของอดีตที่ยังเดินเคียงข้างปัจจุบันอย่างเงียบๆ นี่แหละครับ เหตุผลที่ชุดนักเรียนญี่ปุ่นยังคงดูเหมือนชุดทหาร แม้สงครามจะจบไปนานแล้ว ในวันนี้หมีน้อยอยากเล่าขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ